ครับสวัสดีครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องกูคู่กูคนครับ บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับเนาะ วันนี้ก็มาป้าลุงลุง Kasem sereesak เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปแอวกาดเหมือนเดิมครับ อยากไปอะครับแอวกาดว่าพออย่างคนมีอย่างขายก็ไปเอาไปพอดีกว่าไป เลาะแอวเหมือนเดิมครับ โอ้นี่ผักป้อมผักชีครับ งามดี มัดอะไรนะ
สิบบาท
โอ้มาสิบบาทจัดใหญ่เลย
นี่นี่นี่อะโวคาโด
อืมมีอะโวคาโด
อะโวคาโด
อะโวคาโด เหลือละสามสิบห้าบาท ฟังเสียงและซีมไว้ก่อนครับ นี่ก็ไปซื้ออย่างมาหุ้นเนอร์นี่นะ ขายดีก็ เนาะเหมือนเดิมมาจ้ะ นี่ก็มี ปลาบ้วงครับ ปลาบ้วงปลาเด็ดเดียวครับ
ได้เจ็ดสิบยายจ๋า ลดแล้วจ้า
ก็เป็นผักเป็นไม้เป็นพริกเป็นบักแตงอะไรอย่างนะครับ มีของทอดฮอทดอกครับ เป็น ปูอัดยังก็มีครับนมเย็นชาเย็นครับวันนี้ ครับวันนี้มีครบสูตร ผัดทงผัดไทยครับ โบราณนะครับนะครับ โอ้สวัสดีค่ะ ได้อย่างห้อง เฮ็ดนี่มันสั่งออกดอยป่ะฮะ ก็กล้วยครับ นี่ก็เป็น วัดแตงเนาะ เป็นห้องอย่างเขาเนี่ยมันเต็มแตงอ่ะ ครับวันนี้คือ วันพฤหัสครับ วันกาดนัด มี เงาะมีมะม่วงเนาะครับ ทุก ทุกวันพฤหัสนะครับ มันต้องมี กาด นะครับ บ่ผิดหวังครับมาแอ่วนะครับ นี่ก็ว่าขนาดครับ สับปะรดนั่นแหละครับเนาะ มีกล้วยมีสับปะรดมีผัก โอ้ อันนี้ก็ปะเจ้าหมูเดียวกัน ได้ยังห้อง
这个鸡啊，我อย่างนี้ป่าทง
มีใช่อย่างอะ โอ้อันนี้น้ำพริก น้ำพริกกุ้งน้ำพริกปลา เป็นน้ำพริกครับเป็นหม้อๆเลยครับ
แดงมาหมดเด้อเปลือกบางงั้นเลยนะ ไปดูอ่ะ รับประกันได้แดงหวานของสุโขทัยเนี่ย ของลำปาง รถอยู่ที่ดีนังที่อยู่ครับ อาจาบาทจาบาทสีเหลืองสีแดงมีนะครับเรื่องเลยจ้า บาทได้ครับสามบาทครับ อามาสามบาท แก่มดกูแกนครับ รับประกันได้
ไปขายแตงโมหัวเท่าครับ
จะเอาบ่ จะพาเลยผมจะพาเลย
นี่ก็ผักตามฤดูกาลครับ นี่ก็ผักยอดมะไฮนะ ผักกาด โอ้หลายอย่างหลายอันครับ ไผ่มักผักซื้อผักครับ ไผ่มักจีนซื้อจีนเด้อครับ มะนาวครับ สิบบาทบ่แพงครับ มีข้าวนึ่ง ข้าวนึ่ง ของกินครับ นี่ก็
สวยๆไปว่าเอาดอกสวยๆ
<laughs> โอ้นี่ผักตามฤดูกาลแค่นี้นะ ผักกาดก็ผักกาดนะครับ บ่าฟักแก้วบ่ฟักทองครับ ผักบุ้งผักกาดขาว กาเมียง ไส้อั่ว นี่ก็ โต๊ะครับ ของกินของว่าครับมีปลาเลอะ มีลาบเลย
จิ้นแห้งอบอีหวกเจ้า
โอ้เป็นห่วงฮะ
อบอีหวกสามสิบบาท จิ้นแห้งร้อยเดียวเรา
ถุงละหนึ่งร้อยกินแห้งหน่อ
เจ้าร้อยเดียวเอาไปนึ่งกับพริกปลา
เอาละครับมีทุกวันพฤหัสนะครับอ่าวันพฤหัสใคร มาใครผิดหวังก็
ปลาก็ได้
มาที่ตลาดไร่สายนะครับเนอะ อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆรอบๆตลาดรอบๆกาดครับ ครับเดี๋ยวเสาะผงซักผ้าก่อนเนาะครับ ผมว่า อยู่ห้องใดครับ <coughs> โอ้ยแป้ง แป้งเลยตัวนะครับ ว่าเอาผงซักผ้า ยี่ห้อใดดีนี่ เออ โอ้นี่ถ้าดีเนาะ เอาละครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแต่อีก่อนนะครับเนาะครับ ปะกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้นะครับ ก็หอมปากหอมคอครับอย่าไปลืมครับ กดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งกดติดตามให้ลุง kasem seresak ด้วย เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปว่าอันเถอะเนาะ ครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ